คนที่เป็นสายวิ่งนะครับแล้วก็เล่น weight เนี่ยนะครับมักจะมีปัญหาเรื่องของการเติบโตของกล้ามเนื้อนะครับเนื่องจากว่าระดับของการใช้พลังงานอย่างที่ผมบอกไป
อืม มันเยอะ
มันใช้ carb เยอะนะครับและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าสมมติเล่น
อืม
weight เสร็จแล้วแล้วไปวิ่งเนี่ยนะครับร่างกายมันก็ต้องพยายามหาแป้งใช่ปะหาแป้งมาใช้ในจังหวะที่เราวิ่งครับมันก็จะไปดึงตัวของไอ้กรดอะมิโนเนี่ยในกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมาแปรเปลี่ยนกลายเป็นกลูโคสแล้วก็ส่งให้กับร่างกายของเราเนี่ยใช้ในตอนที่เราวิ่งนะครับมันเลยทำให้การเติบโตของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันอาจจะไม่เร็วอย่างที่เราคาดหวังไว้หรือบางทีอาจจะมีเจอจุดติดอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครั่บดังนั้นนะครับถ้ายังคงรักการวิ่งอยู่
คาดหวังอืม ใช
แล้วก็อยากที่จะพัฒนากล้ามเนื้อนะครับต้องกินโปรตีนให้ถึง กินแคลอรี่ให้ถึงและทานแป้ง ให้มากเพียงพออยู่ในกลุ่มของการกิน low carb ไม่ได้เลยครับคนที่วิ่งนะคือถ้าทำ low carb คุณมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อแน่นอนนะครับ
อืม
กล้ามเนื้ออาจจะมีอาการแบบเหมือนสูญเสียกล้ามเนื้อก็คือแขนขาเล็กเนาะถ้าต้องการเพิ่มเรื่องของกล้ามเนื้อคำแนะนำของผมนะคืออาจจะต้องวิ่งให้น้อยลง
เนาะ
แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบของการฝึก cardio ครับผมคือแบบฝึกความเข้มข้นต่ำเข้าไว้